สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยากจะมาเก็บ ประสบการณ์เกี่ยวกับการเล่น Torchlight 2 เกมนี้ผมเล่นหลายครั้งแล้วแหละ Torchlight 2 เกมนี้เนี่ย ผมเล่น Outlander จะมาบอกวิธีการ บิวเบื้องต้น อัปเกรดเบื้องต้น ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งผมบิววิธีนี้แล้วมันดี มัน work แล้วก็แนวคิดต่างๆ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ผมเคยไปฟังอเล็กเฟอร์กูสันตอนนั้นเขาบอกว่า คนที่เป็นนักบอลอ่ะไม่ว่าจะเป็นเดวิดเบคแฮมหรืออะไรก็แล้วแต่เคยบอกว่าโดนอเล็กเฟอร์กูสันด่า ว่า เขาส่งบอลกลับหลัง ซึ่งอเล็กเฟอร์กูสันเนี่ยจะไม่ยอมให้นักเตะเขาอะส่งบอลกลับหลัง ให้แทงหน้าอย่างเดียวต่อให้ไม่มีช่องไม่มีโอกาสต้องแทงหน้าอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่อเล็กเฟอร์กูสันเขาบอกในข่าวนะพอผมฟังแล้วผมรู้สึกว่ามันมีเหตุผลนะ เพราะว่าเวลาเราส่งบอลกลับหลังบางทีโดนตัดบอลได้เนี่ยมันอาจจะเป็นการเสียประตู แต่แทงหน้าอย่างเดียวบางที คุณจะรู้ได้ไงว่าขาเล็กๆของศัตรูเนี่ยเขาจะบล็อกบอลเราได้ บางทีมันอาจจะหลุดก็ได้หรืออะไรก็ได้ ซึ่งผมก็เลยมองว่าเฮ้ย การทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นการเขาเรียกว่า offense อะ offensive อะคือบุกอะ อย่ามามัวพะวงหน้าพะวงหลังเนี่ยมันน่าจะดีที่สุด โอเค มันก็เลยเป็นที่มาของการบิวในครั้งนี้ของผมนะ ซึ่ง ผมจะบอกก่อนเลยว่าผมบิวแบบนี้ เอา Outlander เนี่ย ผมจะ build dex ให้เพียงพอต่อการถือปืน ผมบิวเป็นแบบถือปืนคู่นะ คือ pistol ปืนพกนะ คือบิวให้เพียงพอต่อการถือปืนพก สมมุติว่าปืนพกตอนนี้เนี่ยนะ มันต้องการ dex สมมุตินะว่า อย่างเช่นอันนี้ ต้องการ dex 134 ผมจะบิวไปสักประมาณ 150 เผื่อไว้เผื่ออนาคตเอาไว้ 150 160 อะไรอย่างเงี้ย แล้วเพียงพอแล้วก็พอใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมมองว่า skill ที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือเป็นพิษทำไมผมถึงจะอัพพิษ เพราะว่านี้ skill นี้พิษ damage เนี่ย 44%แต่ธาตุอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ 22 แสดงว่าพิษสำหรับ Outlander เนี่ยจะแรงที่สุดแรงเป็นเท่าตัว ผมเลยจะบิวพิษถูกไหม ก็ skill แรกที่ผมบิวคืออันนี้ skill อันนี้นะ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าบิว จะให้พิษแรงหรือพวกธาตุแรง พวกธาตุน้ำธาตุไฟธาตุน้ำแข็งแรงพวกนี้เนี่ย เราจะต้อง build focus ถูกป่ะ คราวนี้โฟกัสคุณจะเห็นว่ามันจะมี magic damage ซึ่งยิ่งบิวเนี่ยพิษผมจะยิ่งแรงขึ้นจริงไหม แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ execute chain ก็คือโอกาสในการที่ผมจะยิงปืน2มือพร้อมกัน ซึ่งดีผมบอกให้ อย่างเช่นเวลาคุณเล่นเป็นแบบ berserker ที่ถือสนับมือสองข้างอ่ะ ที่เป็นชนิดเดียวกันเนี่ย การที่มี execute chance เนี่ย เยอะๆเนี่ยจะทำให้คุณต่อย2มือหรือยิง2มือพร้อมกัน การยิง2มือพร้อมกันข้อดีคืออย่างนี้อย่างเช่นว่า ปืนมือซ้ายผมเนี่ยมี เขาเรียกว่า status แบบนี้คือบวก4 cri บวกนั่นบวกนี่บวกพิษ ปืนมือขวาผมมีนู่นนี่นั่น มันจะได้พร้อมกันอ่ะเข้าใจไหม ซึ่งอาวุธไหนอ่ะที่อย่างเช่นเป็นธนู อย่างเก่งก็มีอยู่ประมาณ7บรรทัดใช่ไหม status เนี่ย แต่ปืนพกผมมีอยู่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยไอ้นี่ก็ประมาณ4อันนี้ก็ประมาณโอ้โหไม่ต้องถามเลย รวมเป็น10กว่าบรรทัด ซึ่งการที่ผมยิงปืนพร้อมกันเยอะๆเนี่ยมันทำให้ผมอาวุธตรงนี้เนี่ยมันดีเยี่ยม เยี่ยมกว่าที่ผมจะถืออาวุธอันเดียว ซึ่งถ้าผมถือปืน2มือหรือสนับ2มือเนี่ยควรที่จะมี execute chance นี้ไว้ ซึ่งการอัพโฟกัสเนี่ยมันจะทำให้ได้ทั้ง magic damage และ execute chance ซึ่งเมื่อผมอัพ Dex จนถึงจุดหนึ่ง ผมจะมาลงโฟกัส ให้หมดนะ Strength เนี่ยนะจะทำให้ crit damage แล้วก็ weapon damage เนี่ยเพิ่มขึ้น เวลาผมอัพ Dex เนี่ยผมจะมี critical chance ก็คือมีโอกาสในการติด cri มากขึ้นใช่ไหม ก็จะทำให้ ความแรง cri เพิ่มขึ้นด้วย ผมเคยไปเล่นเกมหนึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสติด cri 25% นะ ความแรง cri เราก็ควรที่จะขึ้นมาเท่าโตคือ 50 มันจะดีที่สุด คือสมมุติว่าโอกาสติด cri 25 ความแรง cri 25เนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้ม ถ้าโอกาสติด cri 25 ความแรง cri 50เนี่ยคุ้มที่สุด ส่วน Vit ผมไม่อัพเลย เพราะฉะนั้นเวลาการอัพ ตั้งแต่เลเวล1มันเนี่ยก็คือลง Dex ให้เพียงพอต่อการถือปืนพก หรือว่าคุณจะใช้อาวุธอะไรก็แล้วแต่ให้เพียงพอก็แค่นั้นพอ เสร็จปุ๊บ ถ้าคุณจะถือปืน 2 มือไปลงโฟกัส ถ้าคุณไม่อยากจะถือปืน 2 มือ คุณอาจจะไปลง Strength ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะได้ cri แล้วก็อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมอ่ะ จบเรื่องเกี่ยวกับ แนวคิดในการอัพ Dex Strength และโฟกัสทำไมไม่อัพ Vit มันไม่ได้อะไรเลย เราไม่ได้ถือโล่ ถูกไหม โอเค เสร็จปุ๊บมันเรื่อง skill skill ผมอัพอันนี้เนี่ยนะ แค่นี้ผมไม่ได้อัพต่อเหตุผลเพราะอะไรมาดูกัน skill ตัวเนี้ยคือยิงยิงเนี่ยคุณตอนแรก ๆ เลยเนี่ยที่เลเวลผมอยู่ที่ 30-40 เนี่ย Poison Damage ผมเนี่ยบวก 749 ถึง 1086 เนี่ย มันจะไม่ใช่นะ มันจะบวกแค่ 200 มันจะแรงขึ้นตามอะไร ตามโฟกัส ตามความแรงของที่ผมอัพ เนี่ย Poison Damage แล้วก็ ที่ผมใส่ชุดขึ้นมาที่ทำให้ความแรงพิษของผมแรงขึ้นเนี่ย อันนี้เนี่ยมันก็จะบวกขึ้นเรื่อยๆ สมมุติว่าผมเนี่ยเอา skill point เนี่ยนะ ไปอัพเป็นเลเวลต่อไป คุณดู next rank มันเนี่ยนะ 749 ก็ยัง 749 อยู่เหมือนเดิม 1086 ก็เป็น 1123 แค่นั้นเอง คือขึ้นมาน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราอัพให้มันแบบว่าให้มันเด้งหลายครั้งเท่านั้นก็พอสำหรับผมอัพแค่เด้ง 2 ครั้ง แต่ตอนนั้นผมรู้ตัวช้าไปไง ผมเลยอัพขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ซึ่ง มันก็คุ้มอยู่แหละ มันถ้าอัพจนเต็มก็เด้ง 4 ครั้งก็แล้วแต่ แต่ผมว่าแรกๆเนี่ยอัพให้มันแค่เด้ง 2 ครั้งก็พอแล้ว นี่คือ skill ที่จะทำให้คุณผ่านช่วงต้นได้อย่างง่ายดายนะคุณก็เหวี่ยงมันไปอย่างเดียวเลยนี่ เสร็จปุ๊บถ้าแต้มคุณเหลือเนี่ยให้คุณมาอัพไอ้ตรงนี้ก็คือทำให้คุณยิงไกลขึ้น ยิงไกลขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ skill นี้ไกลขึ้นด้วยนะ แล้วก็ความแรง ก็ดีขึ้น แล้วก็เพิ่มโอกาสในการ execute charge ก็คือยิง 2 มือพร้อมกัน แล้วการยิง 2 มือพร้อมกันเนี่ยจะทำให้ความแรงขึ้นมาอีก 20 ด้วย ซึ่ง 2 อันเนี้ยผมแนะนำให้อัพตอนช่วงแรกเลย แล้วก็ ไอเนี้ยติดไว้แค่อันเดียวก็พอ เวลามันแบบตายศัตรูตายก็จะระเบิด เป็น 50% ของอาวุธ ซึ่งจะกลายเป็นความแรงพิษถูกป่ะซึ่งความแรงพิษเราก็ แรงอยู่แล้วไงโอ้ก็คืออัพไปแค่อันเดียว เพราะว่า next rank มันเนี่ยก็คือเป็น 53 กับโอกาสในการระเบิด 12 ไป 16 ซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยคุ้ม อัพไปแค่เลเวลเดียวก็พอแล้ว จริงไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผม บอกได้เลยว่าควรอัพก็คืออันนี้ ความแรงพิษเราจะได้ขึ้นมาเยอะๆ ใช่ไหม เมื่อคุณเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะ อัพ status ไปเรื่อยๆเนี่ย ผมแนะนำให้คุณอัพอันนี้นะ อันนี้ข้ามมาก่อน จะอัพอันนี้ก็ต่อเมื่อคุณไม่รู้จะลงอะไรแล้ว ใช่ไหมอัพอันนี้ เพราะว่าอันนี้เวลาคุณกดเนี่ยคุณอยู่ในวงกลมตรงนี้เนี่ยนะ มันจะฮิวแรง มันจะฮิวขึ้นไปเรื่อยๆเลย ซึ่งมันจะเป็น skill ที่ช่วยทำให้คุณรอดตายได้ ในขณะที่คุณไม่ได้อัพพวกวิทอะทำให้พลังชีวิตคุณน้อยใช่ไหมพลังชีวิตคุณจะแบบวิ่งแบบวืดขึ้นมาเลย ซึ่งดีแล้วก็ทำให้30บวก32%กับ armor คือเกราะของคุณเนี่ยบวก 32%ขึ้นมาด้วย แล้วทำให้มีการแบบเขาเรียกว่าสะท้อนกลับคนที่ยิงคุณน่ะ มีโอกาสที่จะสะท้อนกลับ ไปหาตัวของเขาอ่ะนั่นน่ะ เนี่ยก็คือตรงเนี้ย อัพให้เต็มเลย ซึ่งผมยังอัพไม่เต็ม ซึ่ง ตัวเนี้ยสำคัญนะ ถ้าเกิดว่า skill เหลือให้อัพไอ้พวกเนี้ยเนี่ยไอ้เนี้ย นะ Long Range Mastery Akimbo อะไรเนี้ยแล้วก็มาอัพอันนี้ นะถ้า skill เหลืออัพนี้พอไม่รู้จะอัพอะไรแล้วมาอัพหลบก็ได้มาอัพหลบก็ได้ เนี่ยมันผมว่านะอันนี้แรงค่อนข้างแรงเลยแล้วก็ status ก็อย่างที่ผมบอก DEX อัพแค่พอประมาณเท่านั้นเองซึ่งถ้าพอเราถือปืนได้แล้วเนี่ยให้ไปลงโฟกัสกับ strength ให้หมดเลย มันจะแรงเข้าไปอีก ซึ่งมันก็เหมือนกับที่อเล็กโฟกุสันบอกไงอเล็กโฟกุสันบอกว่าเราจะต้อง บุกอย่างเดียวใช่ไหมซึ่งผมค่อนข้าง เห็นด้วยนะเราควรบุกอย่างเดียวนี่มันอะไรวะเนี่ย สมมุติว่าผมลองไปดูมันอย่างนี้เปล่าวะ คือไม่เคยเล่นอันนี้พูดตรงๆลองไปยิงให้ดูคือแค่ skill แรกอะไอตัวที่เหวี่ยงกงจักรอะ มันก็แรงแล้วนะเนี่ยมันแรงแล้วนะพอสมควรเลย แล้วก็ไอตัวเนี้ยยิ่งแรงเนี่ย เวลาเรายิงศัตรูไปเนี่ยศัตรูตายค่อนข้างง่ายคุณลองไปเล่นดู คือตรงนี้ผมจะไม่เอานานมากนะเพราะเนี่ยลองยิงดูเนี่ยศัตรูมันจะตายค่อนข้างง่าย เนี่ยแล้วก็อยู่ตรงนี้เอาไว้อย่างเงี้ยเนี่ยดูเด็ดแรงค่อนข้างแรงเลยนะเวียงไปแป๊บหนึ่งมันก็จะตายแล้วอีกอันนึงคือ บอกอีกอันนึงคือ ชุดที่ใส่เนี่ยผมแนะนำให้คุณเนี่ยใส่ mana regen เยอะๆหน่อยอย่างสมมุตินะ mana regen อย่างอันไหนมี Mana regen หรือไม่ก็มือปืนเนี่ยใส่ช่องแบบขโมย mana ต่อ hit เนี่ย10 mana stolen per hit พวกเนี้ย เพราะว่าคุณจะได้ใช้ skill ที่อุตส่าห์ปั้นมาอย่างแรงได้ตลอดเวลาใช่ไหมถ้า regen เยอะๆเนี่ยแป๊บหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าผมเวี่ยงไปเงี้ยเงี้ยฮะมันแทบจะมันจะแบบ ไอ้สีฟ้าเนี่ยมันจะเด้งแบบเด้งสู้อ่ะมันจะเด้งสู้อ่ะเนี่ยแป๊บเดียวก็จะนั่นละถ้ามันหมดใช่ไหมคุณก็ยิงอีก 2-3 นัด mana ก็จะเต็มใหม่แล้วแล้วคุณก็ทำเลยเนี่ยเวียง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 ได้อย่างเดียว แล้วก็ถ้า mana regen ไม่มีสิ่งที่คุณควรที่จะเอาก็คือว่าโฟกัสกับ strength พยายามลงโฟกัสกับ strength เอาไว้ให้มากที่สุด นะก็สำหรับ Outlander เนี่ยวิธีการบิวของผมเนี่ยก็ประมาณนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ครับก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะลองทำคลิปอื่นๆดูว่า มันจะมีอะไรบ้างแล้วจะมา เขาเรียกว่าแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งว่า มันดีไหมยังไงเพราะว่าผมเห็นแล้วเนี่ย ที่เป็นภาษาไทยทำมาเนี่ยที่แบบมันแนะนำบิวช่วงต้นเกมยังไม่ค่อยมีไง ซึ่งผมรู้สึกว่าช่วงต้นเกมมันเป็นช่วงค่อนข้างลำบากอะ แต่พอท้ายๆเกมแล้วเนี่ยมันอัพไปไม่ถึงไม่รู้ว่าอะไรจะอัพก่อนอะไรจะอัพหลังแล้วควรจะให้ความสำคัญกับอะไรยังไงเพราะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาแชร์เป็นไอเดียที่ผม หามาค้นพบมาก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ